วันนี้เห็นทั้งวิธีการเลี้ยงนะคะ เห็นทั้งอาหารแหล่งที่มาแล้วก็ได้พูดคุยกับเกษตรกรจริงๆแล้วมั่นใจได้เลยค่ะว่าเนื้อวัวของเกษตรกรไทยเนี่ยมีคุณภาพดีไม่แพ้ชาติไหนในโลกนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้มาทานเนื้อวัวคุณภาพของไทยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริพร เดชสิงห์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานสื่อสารองค์กรของสยามแมคโครนะคะ จากกระแสความนิยมบริโภคเนื้อวัวที่มากขึ้นทุกๆวันนะคะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาชมฟาร์มสุรสิงห์ ซึ่งเป็นเกษตรกรรายใหญ่ที่ผลิตเนื้อวัวคุณภาพให้กับแมคโครนะคะ ต้องบอกว่าจากกระแสความนิยมที่เราเห็นเนี่ยทั้งผู้ประกอบการทั้งผู้บริโภคเองเนี่ยก็นิยมอยากทานเนื้อวัวมากขึ้น เราในฐานะคนที่ทำตลาดคนทำการขายนะคะ ก็อยากจะมั่นใจและวันนี้ก็ได้โอกาสพามาชมฟาร์มค่ะ ก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านรู้จักอาจารย์วิบูลย์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มสุรสิงห์ค่ะ เดี๋ยวไปพบอาจารย์กันเลยค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าวันนี้เรามาชมฟาร์มวัวเนี่ยนะคะ มีเทคนิคหรือมีกลยุทธ์อะไรพิเศษพิเศษที่ทำให้เนื้อวัวของเรามีคุณภาพดีคะ
ครับ ก็คือเราเริ่มต้น
อาจารย์ถือได้เลยค่ะ
เราเริ่มต้นตั้งแต่การผสมพันธุ์เลยนะครับ ว่าแม่พันธุ์เราเป็นแม่พันธุ์ที่ได้มาตรฐานนะมีลักษณะดีแต่เป็นแม่พันธุ์ของไทยนะครับ แม่พันธุ์ของที่เราใช้ทั่วๆไปที่มีในประเทศไทย แล้วก็น้ำเชื้อที่ใช้เนี่ยเป็นน้ำเชื้อกรมปศุสัตว์
อืมค่ะ
แค่นี้พอแล้วครับตอนเป็นวัวขุนแล้วก็การเลี้ยงที่ใส่ใจตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นก็เลี้ยงกล้ามเนื้อให้เขาเหมาะสมกับช่วงอายุเขา
ค่ะ
ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป ถ้าเร็วเกินไปในวัวจะขาอ่อนเขาอ้วนเกินไปนะครับ
ค่ะ อืม
เหมือนเด็กอ้วนเกินไปจะขาอ่อน แล้วเขาจะโตมีคุณภาพ
ค่ะ
ทั้งโปรตีนเกลือแร่วิตามินอะไรต่างๆ ต้องตามช่วงอายุครับ อันนั้นเป็นเป็นหลักวิชา
อย่างที่เห็นอย่างที่เห็นนี่อายุสักกี่เดือนคะ
อย่างอย่างที่นี่เห็นนี่ประมาณสองปีครับสองขวบ
อืม
สองขวบ
ซึ่งเรารับจากเกษตรกรมาตอนที่ยังเด็กๆที่วัวเด็กๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับเรียกเขาเรียกว่าวัวต้นน้ำก็อายุประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเกษตรกรถ้าเลี้ยงยาวขนาดนี้เงินมันยาวแล้วก็ใช้เครื่องมือเยอะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าของเกษตรกรมีมีมีทุ่งมีสวนเนี่ยที่เป็นอาหารฟรีเนี่ยเก็บไว้เป็นเก็บเหมือนใส่ออมสินนะครับโตไปเรื่อยๆแล้วก็ส่งมาทางเราทางเราทางเราเนี่ยจะต้องจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมีอาหารที่ครบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือวัวจะต้องน้ำหนักขึ้นทุกวัน มีอาหารกินทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันไม่ขาดเลย
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าช่วยกันเลี้ยงคนละทอด
ครับผม
จากจากเกษตรกรรายย่อย
ครับ
มาถึงฟาร์ม
ครับ
ก็ทำให้ได้คุณภาพตลอดเส้นทางค่ะ
ใช่ครับ ครับ จะจะต้องตั้งใจทำครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าไปไปไปเลี้ยงอย่างเช่นเช่นแบบสักประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ว่าคุณภาพไม่ดีขาดอาหารหรืออะไรเนี่ยวัวจะไม่ได้คุณภาพครับ เหมือนคนป่วยไปเลยครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
วัวต้องสุขภาพดีตลอด อาหารวัวที่เราทำนี่เป็นอาหารหมักนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถมีอาหารสดให้กินทุกวัน อย่างเช่นวันไหนที่ฝนตกน้ำท่วม และวันไหนที่ฝนแล้ง เราไม่สามารถตักขึ้นมาให้กินได้นะครับ เราจะหมักอาหารไปหมด ในอาหารพวกนี้นะครับ มีหญ้า มีต้นข้าวโพด มีเปลือกสับปะรด มีเปลือกทุเรียน มีแหน มีอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าเขาจะมีกินครบ สามร้อยหกสิบห้า วัน ถ้าเราให้กินเขาหญ้าอย่างเดียวไม่มี ไม่สามารถให้กินได้ครบ สามร้อยหกสิบห้า วัน
ค่ะ
พวกนี้ เราใช้ขี้วัวในการปุ๋ยในการปลูกนะครับ ไม่ไม่ไม่มีปุ๋ยสารเคมี ไม่ไม่มียาฆ่าหญ้า ไม่มียาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะว่าแมลงกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ครับเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเพราะว่ามันมันเปลืองเงิน
ค่ะ
แล้วก็มันไม่มีความจำเป็น เราใช้เครื่องมือในการฉอบขึ้นมาแล้วมาหมักรวมกัน
หญ้าหญ้าพวกนี้ปลูกเองด้วยใช่ไหมคะ
แล้วให้วัวกิน หญ้าพวกนี้ปลูกเองเกือบทั้งหมดเลยครับ
อืมค่ะ
ครับ แล้วมีของของที่โรงงานไม่ใช้อย่างเช่น ตัวเปลือกสับปะรดนะครับ ตัวเปลือกมันนะครับ ตัวทำน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยก็มีกากถั่วเหลือง กากปาล์มอะไรพวกนี้มาประกอบให้วัวกิน วัววัวพวกนี้ถ้าเกิดไม่มีวัวพวกนี้นะครับ เขาเขาจะมีของเหลือทางด้านอุตสาหกรรมเยอะเลย อย่างเช่นน้ำตาลเนี่ยกากน้ำตาลเราก็ไม่ให้วัวกิน แล้วคนกินน้ำตาลไปนะครับ
อืม ก็ช่วยลดเรื่องมลพิษไปด้วยในตัวนะคะเพราะว่าเศษของเหลือพวกนี้เอามาทำเป็นอาหารได้
ใช่ครับ ครับเดี๋ยวผมพามาดูตัววัวนะครับ
ค่ะ
ตัววัวตัวนี้หล่อมากนะครับ ถึงเขาตัวจะไม่สูงแต่ว่าเขาอ้วนกลม เป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆตู้เย็นเลยนะครับ ตัวนี้ ตีเดี๋ยวก็ขนก็จะมันนะครับ ตาเขาจะใส นะกล้ามเนื้อเขาจะออกทุกส่วนเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดกล้ามเนื้อออกทุกส่วนเนี่ยก็คือทำให้เขาสมบูรณ์เหมือนเหมือนกับนักกีฬาเป็นนักกล้ามนะครับ แล้วพอกล้ามเนื้อเขาออกทุกส่วนเนี่ยเสร็จแล้วพอเขาเก็บกล้ามเนื้อได้แล้วเขาจะสร้างไขมันแทรก ก็จะมีไขมันแทรกหรือเราเรียกว่ามาวิ่งอะครับ จะทำในไขมันแทรกเนี่ยมันจะมีกลิ่นมีรสนะ
อืม
ก็จะทำมันมันจะต้องทำเป็นเวลานานนะครับวัวตัวพวกนี้ต้องเลี้ยงเป็นเวลา สองถึงสาม ปี ถึงถึงจะกินได้อร่อยนะครับ
นี่ดูขนเป็นมันเลยนะคะดูแบบว่าขนเนียน
ครับ ขนมันสวยกล้ามเนื้อออกทุกส่วนเลยครับ ตัวนี้ตัวนี้หล่อมาก
ตอนนี้ตลาดการบริโภคเนื้อที่เป็นผู้ประกอบการนะนะคะหลักๆก็จะเป็นตลาดร้านสเต็กนะคะซึ่งต้องการเนื้อคุณภาพเมื่อก่อนเนี่ยเราก็นำเข้ามาจากต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเนื้อไทยผลิตได้คุณภาพดีเกษตรกรดูแลตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนื้อสเต็กคุณภาพระดับราคาห้าร้อย หกร้อยถึงระดับพันเนี่ยตอนนี้เอื้อมถึงได้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่รายได้ก็จะกลับไปสู่เกษตรกรในประเทศเราเองนะคะเรายังเชื่อว่าตลาดเนี่ยทำได้อีกเยอะเพราะว่าเราเห็นแนวโน้มการเติบโตทั้งร้านอาหารภัตตาคารแล้วก็ผู้บริโภคที่ซื้อไปทานเองที่บ้านกับครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่เราค่อนข้างมั่นใจว่าเนื้อไทยเนี่ยจะได้คุณภาพถ้ามีกลุ่มเกษตรกรที่ใส่ใจดูแลตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแบบนี้หลายๆรายนะคะก็ยังอยากได้กำลังการผลิตที่มากขึ้นเรื่อยๆเราก็เชื่อมั่นว่าตลาดจะไปได้อีกไกลค่ะ